มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ล่าสุดช่วง 2 ทุ่มกว่า มืดแล้วนะคะ จะเห็นแสงเป็นดาว ไฟสีขาวเป็นระยะระยะ อันนั้นคือเหตุการณ์สถานการณ์การตามแนวชายแดนยังคงดำเนินอยู่ อันนี้เป็นคลิปจากฝั่งเขมรนะคะ บรรยายว่าได้รับรายงานด่วนว่า สถานการณ์การยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ณ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ หรือความเสียหายที่เกิดขึ้น มีคนแปลให้ฟังว่า คนเขมรพูดว่าแสงใหญ่มาอีกแล้วพี่น้อง นั่นๆ เครื่องบินมาแล้ว มีแต่ใหญ่ๆ ทั้งนั้น ซึ่งวันนี้นะคะ กระทรวงการต่างประเทศของลาว ได้ออกแถลงการณ์แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อความขัดแย้ง บริเวณชายแดน ระหว่างไทยและกัมพูชา ในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกัน และมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศ ลาวจึงเรียกร้องให้ทั้งไทยและกัมพูชา ใช้ความอดทนอดกลั้นและแก้ไขสถานการณ์ด้วยสันติวิธี เพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้น มีการวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลความสัมพันธ์อันดีระหว่างสปป.ลาว ไทยและกัมพูชา มีความสำคัญในมุมมองของสปป.ลาวเอง เนื่องจากบทบาทและสถานะของสปป.ลาวในฐานะประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้ สปป.ลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับทั้งกัมพูชาและไทย นอกจากนี้สปป.ลาวมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศ ด้วยสถานะดังกล่าว เมื่อเกิดความขัดแย้งบริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชากับไทย สปป.ลาวจึงแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาว ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองฝ่าย แสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้น และแก้ไขสถานการณ์ด้วยสันติวิธีนั้น ชี้ให้เห็นว่าสปป.ลาวมองว่าความสงบสุขและความมั่นคงระหว่างประเทศ ที่มีพรมแดนติดกันและมีความสำคัญใกล้ชิด เป็นสิ่งสำคัญสำหรับภูมิภาค ความขัดแย้งระหว่างประเทศเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่น่ากังวล และอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพโดยรวมของภูมิภาคได้ ดังนั้นการรักษาความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมือจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ส่วนเวียดนามได้แสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้การเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ในขณะที่ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้น เวียดนามเองก็มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับกัมพูชา โดยมีประเด็นความร่วมมือด้านชายแดนและการทหาร รวมถึงข้อพิพาทในอดีตบางอย่างที่ยังคงอยู่ อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ปัจจุบัน เวียดนามได้เน้นย้ำถึงแนวทางที่สร้างสรรค์และสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง สถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา เป็นประเด็นที่หลายประเทศในภูมิภาคและนานาชาติ ให้ความสนใจและแสดงความกังวล โดยส่วนใหญ่จะเรียกร้องให้มีการระงับความรุนแรง และหันหน้าเข้าสู่การเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างยั่งยืน โดยเวียดนามแสดงความเชื่อมั่นว่าไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นสมาชิกอาเซียนเช่นกัน จะสามารถแก้ไขข้อพิพาทชายแดนได้ด้วยการเจรจา และหวังจะเห็นสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ และล่าสุดค่ะค่ำวันนี้ มีการแถลงการของกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ที่ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาจากสื่อไทยว่าใช้กำลัง และยืนยันว่าเป็นการใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเอง โดยมุ่งเป้าเฉพาะเป้าหมายทางทหารนั้น สามารถวิเคราะห์ประเด็นสำคัญได้ดังนี้ค่ะ ประเด็นแรกคือการปฏิเสธข้อกล่าวหาและการยืนยันจุดยืน นี่คือประเด็นหลักที่กัมพูชาต้องการสื่อสารอย่างชัดเจน พวกเขาต้องการลบล้างภาพลักษณ์ที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายสงคราม หรือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ประเด็นต่อมาคือการยืนยันการโจมตีเป้าหมายทางทหาร โดยกัมพูชายืนยันว่า ปฏิบัติการทั้งหมดเป็นการตอบโต้ และพุ่งเป้าไปที่บาทที่มั่นทางทหาร และที่ตั้งทางทหารเท่านั้น ซึ่งเป็นการแสดงออกว่าเป็นการกระทำที่ชอบธรรม ตามหลักการป้องกันตนเองและอยู่ในขอบเขตที่ถูกต้อง ซึ่งอย่างที่เห็นกันนะคะว่าไม่ได้เป็นความจริงเลย ประเด็นที่ 3 คือการใช้สิทธิป้องกันอธิปไตย การอ้างถึงสิทธิในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเป็นการตอกย้ำว่า กัมพูชาถือว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกรุกราน และการกระทำของตนเป็นการตอบโต้เพื่อปกป้องประเทศ เรื่องถัดมาค่ะ ข้างบ้านพยายามชี้ให้เห็นถึงการสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำ โดยอ้างว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่ต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตัว ซึ่งเป็นการพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนในสายตานานาชาติ บอกว่ายึดมั่นในหลักการไม่เปลี่ยนแปลงด้วยการกล่าวว่า กัมพูชาจะยึดมั่นในหลักการนี้อย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลงในการตอบโต้การรุกรานของไทยครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่และไม่ประนีประนอมในจุดยืนของตน โดยสื่อต่างๆ ได้ทำการวิเคราะห์แถลงการนี้ แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงระหว่างข้อมูลที่สื่อไทยนำเสนอ กับคำกล่าวอ้างของกัมพูชา ซึ่งอาจเป็นเพราะความคลาดเคลื่อนข้อมูล การโฆษณาชวนเชื่อ หรือการตีความสถานการณ์ที่ต่างกัน อันนี้นี่มีหลักฐานมากมายนะคะ ถึงแม้เขมรจะแต่งเรื่องยังไงก็หนีความจริงไม่ได้ ส่วนใหญ่สื่อต่างชาติมองว่าเป็นการสร้างเรื่องเล่า หรือ narrative building จากฝั่งเขมร ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างพยายามสร้างเรื่องเล่าของตนเองเพื่อชี้แจงสถานการณ์ และได้รับความชอบธรรมจากประชาคมโลก แถลงการของกัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเรื่องเล่าของฝ่ายตน อันนี้ใครเล่าเรื่องใครแต่งเรื่องใครพูดความจริง เห็นได้จากคลิปวิดีโอสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งในสถานการณ์เช่นนี้ การพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามีการโจมตีพลเรือนจริงหรือไม่ จะขึ้นอยู่กับหลักฐานที่เป็นรูปธรรมจากแหล่งข่าวที่เป็นกลาง เช่น องค์กรสิทธิมนุษยชนหรือผู้สังเกตการณ์นานาชาติ แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เพราะแถลงการณ์ที่แข็งกร้าวเช่นนี้สะท้อนถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น และอาจทำให้การหาทางออกด้วยการเจรจายากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมกัมพูชา เป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวเพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหา และยืนยันสิทธิ์ในการป้องกันตัวเอง ซึ่งเป็นการพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนในความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
และตอนนี้มีการเตือนภัยเกี่ยวกับการสอดแนมแนวหลังชายแดนไทยกัมพูชา จากสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงดำเนินอยู่ ล่าสุดมีรายงานเตือนภัยจากเพจดังว่า พบบุคคลต้องสงสัยมีพฤติกรรมผิดปกติในพื้นที่แนวหลังของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพยายามถ่ายคลิปวิดีโอความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย พฤติกรรมน่าสงสัยที่ต้องเฝ้าระวัง บุคคลเหล่านี้อาจมีเจตนาไม่หวังดี เช่น การลอบสอดแนม เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับกำลังพลและยุทโธปกรณ์ จำนวน ประเภท และการเคลื่อนย้าย ที่ตั้งทางทหาร ฐานปฏิบัติการ จุดตรวจ หรือเส้นทางลำเลียง การซ้อมรบ การลาดตระเวน หรือการเตรียมพร้อม การร่วมมือของประชาชนคือสิ่งสำคัญ สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ทุกคนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากพบเห็นบุคคลที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายน่าสงสัย เช่น แต่งกายคล้ายนักท่องเที่ยว แต่ให้ความสนใจกับเรื่องทางทหารผิดปกติ พยายามซ่อนเร้นหรือหลบเลี่ยงการถูกสังเกต ใช้โทรศัพท์มือถือ หรือกล้องถ่ายภาพวิดีโอในลักษณะที่น่าสงสัย ปรากฏตัวในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีพลเรือนทั่วไป ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ความมั่นคงในพื้นที่ทันที เช่น ทหาร ตำรวจ หรือฝ่ายปกครอง เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการตรวจสอบ และป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะเพื่อนๆ
และตอนนี้นะคะมีข่าวปลอมจากสื่อเขมรแพร่กระจายอยู่ในขณะนี้ เยอะมาก สิ่งสำคัญที่สุดคือการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนที่จะเชื่อหรือแชร์ต่อ คำแนะนำสำหรับประชาชนคนไทยนะคะว่าอย่ารีบแชร์ ต้องตรวจสอบก่อนว่าจริงไหม เพราะว่าตอนนี้สื่อเขมรทำข่าวออกมาเยอะมากค่ะ อย่างเพจ Dap News นะคะ ซึ่งเป็นสื่อของกัมพูชา ซึ่งมีหลายๆ คนมาคอมเมนต์แบบเดียวกันนะคะ บอกว่าเมืองหลอกคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ เรื่องถนัดของข้างบ้านเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง มาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ